สวัสดีครับ ครับผมทนาย sanan jitsupap ครับผม เรากำลังนั่งเรือเพื่อที่จะ มุ่งหน้าจาก เมือง บ้านหนองเขียวนะฮะ เพื่อที่จะมุ่งหน้า ไปสู่เมืองงอย โดยสารทางเรือ นะฮะ ซึ่ง เสียค่า ปี้เรือ หรือค่าโดยสารเรือนะครับ คนละ 25,000 กีบ นะครับ ผมมา 3 คนกับลูกชายอีกคนหนึ่งตัวเล็ก อายุ 6 ขวบก็เสียแค่ 10,000 กีบ ครับรวมก็ 60,000 กีบ ครับ วิวทิวทัศน์ สวยงามมากครับ
ไม่ได้อยู่ขวบจริงๆ